ถ้าหากว่าพูดถึงไก่ทอดแล้วเนี่ย KFC คงเป็นตัวเลือกแรกของใครๆหลายๆคนนะครับ ฉะนั้นวันนี้กินแถวบ้านจะพามารู้จักกับร้านอีกหนึ่งร้านที่เด่นเรื่องไก่ทอดเหมือนกันในย่าน Crow's Nest นั่นก็คือร้าน Johnny Bird นั่นเอง แล้ววันนี้ที่ผมสั่งก็คือไก่ทอดสูตร Tenders ที่มาพร้อมกับซอสและ side dish ที่เราสามารถเลือกเองได้ครับ และนี่ก็คือหน้าตาของอาหารที่เราได้สั่งมานะครับ นี่ น่ากินใช่ไหม เรามาลองชิมดีกว่านะครับเป็นไงบ้าง เนื้อไก่นุ่มมากเลยครับ แล้วก็ตัวแป้งเนี่ยปรุงรสมาเป็นอย่างดีมาก รวมกันแล้วเนี่ยอร่อยมากเลยครับ ทีนี้เราลองมากินซอสของทางร้านดูบ้างนะครับ ว่าเป็นไงกันบ้าง อร่อย